แพนทีนโกลด์
เรียบร้อ
เย้
ย
เย้ เสร็จแล้วเราก็เอารองเท้านะคะ มาใส่นี่เปิดฝาได้นะ เอา เดี๋ยว เปิดก่อน เปิดก่อน นี่ แล้วเราก็ใส่รองเท้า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 เข้าไป
<laughs> ตัวป่วนจริงๆเลยครับ
ต่อไหมค่ะเพื่อน สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลค่ะ วันนี้นะคะไม่มีอะไรมากค่ะ ก็แค่อยากโชว์นะคะ เราจะมารีวิวนี่เลยค่ะ อีอะไรเอ่ย นี่ก็คือกล่องใส่รองเท้านะคะ หน้าตามันเป็นแบบนี้ แล้วมันจะประกอบยังไง เออ งงเหมือนกัน ทำไมรู้ไหมคะว่าเราถึงจะรีวิวกล่องกล่องตัวนี้นะคะ เพราะว่ารองเท้ามันเยอะมากเลยหน้าบ้านเนี่ยเกลื่อนไปหมดเลยนะคะ แล้ว สั่งมาแล้ว มันเป็นยังไงรู้ไหม แต่ก่อนจะไปดูกันนะคะว่ามันมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็อ่ะอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลค่ะ นี่ตัวป่วนนะคะมาแล้ว เจ้าพันล้านนั่นเองเพื่อนๆ ทุกคนเห็นไหมสวยเชียว <laughs> ตัวป่วนประจำบ้านเลยตัวนี้นะคะอ่ะมาดูกันเลยดีกว่าปิ้ง นี่นะคะ เราสั่งมาจากเพจหนึ่งนะคะ หน้าตามันเป็นแบบนี้ อันนี้เราแกะจากห่อแล้วนะคะ นี่คือห่อมัน นี่เห็นไหมทุกคน อ่ะ แล้วงงไหมทุกคนว่าเราจะประกอบยังไง เออ ให้มันเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่า อ๋อลืมบอกไป ในหนึ่งห่อเนี้ยเนี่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 ยหนึ่งห่อเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด สิบ สิบชิ้น นี่มันแบนๆแบบนี้ทุกคนเห็นไหมโอ้โคตรแบนเลยว่ะ <laughs> แบนมาก แล้วยังไงต่อ เออ งงไหมล่ะ งงละสิ งงเหมือนกัน เอาไงดีวะ <laughs> เออ เอาอะลองทำกันเลยไหม เอานะ โอเค โอเคไหม โอเคนะ ไปดูเลย โอเค ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะมันมีฝา เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหมทุกคนนะคะ ก็ฝาเนี่ยก็เปิดนาน เปิดได้ เห็นไหมจ๊ะ ตัวนี้ เนี่ยนะคะเขาก็จะช่วยในการเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวกล่องนะคะ เหมือนกับว่าทำเป็นโครงนะคะ แล้วก็ ไปดูกันดีกว่าเนาะว่าประกอบยังไง ไปเลยค่ะ เริ่มจากนี่นะคะ ตัวนี้มันก็จะมาแบบแบนๆแบบนี้นะคะ แต่สังเกตดูนะคะ เมื่อกี้เห็นว่ามันจะมีรอยนะคะ แล้วก็พับตามรอย นี่พับตามรอย นี่นะคะ จะมีรอยอยู่นะคะ เราก็พับตามรอยเนาะ แล้วก็นี่นะคะ ข้างหลัง เออข้างหน้า นี่ข้างหน้า พับก่อน ไหนอ่ะ อ๋ออันนี้ไม่มี อ่ะ
มันจะมีอยู่สามด้าน
มีสามด้าน โอเค แล้วเราก็ ใส่ เจ้าฝานี้ก่อน อันนี้มันก็จะมีร่องเห็นไหม ร่องนะคะ ร่องตรงเนี้ย เออ นะคะ ก็ใส่ลงไปเลย มาดูกันจะใส่ได้หรือเปล่า <laughs> มันลุ้น ลุ้น ลุ้น ใส่ได้ไหมเนี่ย อ้าวทุกคน ลืมไป นี่ต้องพับด้านนี้ก่อนนะคะ ถึงว่าใส่ไม่ได้สักที อ่ะ มาดูกัน ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีรอยเหมือนกันนะคะ เราก็พับรอยเลยนะคะ พับไปก่อนแล้วกัน เนี่ย พับตามรอยก่อนนะคะ นี่นะคะ พับไปก่อน เสร็จแล้ว ตรงนี้ นี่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  ตรงนี้มันก็จะมีรอยปุใช่ไหมรอยปะเออ เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย เราก็แกะออกเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ ช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีด้วย ก็แกะออกเช่นเดียวกัน เอ แกะออกให้หมดเลยนะคะ แล้ว ตรงนี้จะเป็นเหมือน เอ่อ ตัวล็อกนะ เราก็จะใส่ อ่า ตัวนี้ลงไปก่อนนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ อ๋อ นี่ อ่ะ จะได้แบบนี้ เดี๋ยวใส่ก่อน เดี๋ยวทุกคนก็ดูนะคะ นี่จะได้แบบนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็พับอีกด้านหนึ่งเลย แล้วก็ใส่เหมือนกันเลย เออ ได้แล้วได้แล้ว จะประสบความสำเร็จแล้ว <laughs> เย้ ได้แล้วนี่ มา พอเราได้ลักษณะ อุ้ย พอเราได้แบบนี้แล้วมันล้าน ไอ้ <laughs> พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็นี่เลยค่ะ ใส่ฝา ลงไป นะคะ ใส่ฝาปิดลงไป <laughs> โอเค อันนี้ต้องใส่ให้ตรงด้วยนะ ช่วยลุ้นหน่อย จะบอกว่า ก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะคะเนี่ย อ่ะ งะ <laughs> จะได้แล้วจะได้แล้ว มันจะมีร่องอยู่นะคะ ฉะนั้นเราจะต้องใส่ให้ตรงร่อง ที่ที่ตรงขาวๆอ่ะนะคะ ต้องใส่ไปให้ตรงร่อง มันถึงจะล็อก เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยได้แล้วทุกคน เป็นไงล่ะ ได้ ได้แล้วค่ะ มันแกะเออ โอเค ไม่ได้เล่นกับหนูพันล้าน เฮ้ย อะไร ฮะ บนบน แค่นี้ทำอ๋อโอ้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 เจ็บ เจ็บ เจ็บนะ
ตัวป่วนประจำบ้านครับ
เจ็บนะ ยังไงเนี่ย แหม แค่เสียงดังหน่อยก็ไม่ได้ น่ะ
<laughs>
ก็นี่นะคะ เปิดปิ้ง นี่นะคะ แล้วเราก็เอารองเท้าเนี่ยใส่เข้าไปข้างใน นี่ แล้วก็ ซ้อนกันแบบนี้
เรียบร้อยแบบนี้แหละ
นี่ค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ ชั้นวางรองเท้าสองสองชั้นแล้วนะคะ จะบอกว่าหนึ่งมันถูกมากเลยนะคะ เนี่ยหนึ่งห่อเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดสิบชิ้นนะคะ ก็ที่เราสั่งมาก็ มันทั้งหมดสองร้อยหกสิบบาท ก็ตกกล่องละยี่สิบหกบาท ก็โอเคนะ ราคาแบบว่า โอเค โอเคนะคะ ถ้าอยากได้แบบนี้ก็ไปหาซื้อได้เลยนะคะ ตามเพจทั่วๆไปนะคะ แล้วแต่ว่าเพจไหนขายราคาเท่าไหร่ <laughs> นะคะ อันนี้พอดีว่าโชคดีมากเลย เจอเพจนี้ก็ราคาค่อนข้างถูกหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต่อเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาของชั้นวางรองเท้ามันจะมี มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอดูกันนะคะ ค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ ก็เหลือนี่ไงกล่องสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ก็เสร็จแล้วเพื่อน เออ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วจริงๆ นี่ให้ดูก่อนความอลังการไงล่ะ เอ้ย อีกแล้วอ่ะ
ตัวป่วนประจำบ้านนะครับเขาได้ยินเสียงแม่เสียงดังเขาก็จะมานะครับ
พันละ เดี๋ยวนะลูกนะ อย่าเลีย เสียว พันล้าน เสียวเนี่ยตอนนี้น่ากลัว เออเลยเลยเลย
อื้อหือ
<laughs> ทำไมอันสุดท้ายมัน ยากกว่าทุกอันเลย <laughs> เอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  จริงแล้วมันต้องให้เข้าล็อกก่อนเนาะมุมใดมุมหนึ่งนะ แล้วมันก็จะได้เอง <laughs> เอาแล้วนะ ตลกแล้วอันสุดท้ายยังไงเนี่ย <laughs> เออ เอ้ยเริ่มได้แล้ว อ่า ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วจ้านี่นะคะ เออ แล้วเดี๋ยวเรามาเรียงนะคะ นี่ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่อ่าเอาชั้นที่หนึ่งก่อน แต่ข้างล่างเนี้ยเขาก็จะมีตัวล็อกนะ
อ่าแต่
นะคะแต่ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูคร่าวๆก่อนนะคะ หน้าตาเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เฮ้ยลงไป ยังไงเนี่ยเราอะ นี่นะคะ วางผิด <laughs> เอาอันเนี้ยไว้
ข้างบนนะคะ
ข้างบน
เออเธอไว้ข้างล่างทำไมครับไว้ข้างบนอ่ะ
คือใส่ผิดด้วยแหละอ่ะ นี่นะคะเขาก็จะมีตัวล็อก ให้มันติดกัน
เออ
นี่
นี่ก็เปลี่ยนดิคะนั่นเธอไม่เปลี่ยนราคาเนี่ย
เปล่าค่ะปิดฝาปิดฝาผิดตั้งแต่ที่แรก
ถูกแล้วเนี่ยติดตรงเนี้ย
<laughs> อ้าวถูกเหรอ
เออแต่ว่าแค่เปลี่ยน
อ๋อเปลี่ยนด้านนี้เปลี่ยนด้านนี้ขอโทษทีผิดผิดผิด
สลับ ใช่นะครับ แค่นั้นแหละ
เออถูกแล้วถูกแล้ว
เออก็ทำถูกแล้วแต่ว่าตั้งผิดเฉยๆ
นี่นะคะ ตั้งผิดเฉย
แล้วก็ข้างๆก็เขาจะมีรูรูนี่
ๆอ่าข้างๆเขาก็จะมีให้ต่อแล้วก็ต่อลงไป
ให้เข้าต่อเข้าไป อ่า
โอเค
ใช่ข้างล่างด้วย โอเค
โอเค ข้างล่างด้วย
อ่าอ่าเรียบร้อยครับอ่าตั้งข้างบนไป
อ่ะ ก็ตั้งข้างบนต่อ
อืม
อย่างนี้
ใช่
ทุกคนดูไว้นะ <laughs> นี่นะคะจะมีตัวล็อก
อืม
อ่ะ แล้วก็ ตั้งไปจ้า ตั้งให้ตรงกับล็อกกันนะ นี่ เอ้ย ผิดด้าน <laughs>
เรียบร้อ
เย้
ย
เย้ เสร็จแล้วเราก็เอารองเท้านะคะ มาใส่นี่เปิดฝาได้นะ เอาเดี๋ยว เปิดก่อน เปิดก่อน นี่ แล้วเราก็ใส่รองเท้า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 เข้าไป
<laughs> ตัวป่วนจริงๆเลยครับ
ต่อไหมค่ะเพื่อน
โอเค
โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์นะคะ รักกดไลค์ ชอบกดแชร์อ่อนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลนะคะ เออ ลืมค่ะ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ FC BallThai กินเที่ยวดูบอลค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ คลิปหน้าจ้า